ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง MAT CJ กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาไปดู สิบ เสื้อบอลสวยๆในเกมฟีฟ่านะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ทีมที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น Nottingham Forest นะครับอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ทีมที่สองนะครับก็จะเป็น Orlando City นะครับอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับ ทีมที่สามนะครับก็จะเป็น Seattle Sounders นะครับอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ ทีมที่สี่นะครับก็จะเป็นพูมัสยูนัมนะครับอยู่ในลิก้าเม็กซิโกนะครับ ทีมที่ห้านะครับก็จะเป็นฟอเรนต์กรีนนะครับอยู่ในลีกทูของอังกฤษนะครับ ทีมที่หกนะครับก็จะเป็นโอดิชานะครับอยู่ในลีกฮีโร่ลีกอินเดียนะครับ ทีมที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นจามเชดบุระนะครับอยู่ในฮีโร่ลีกอินเดียเหมือนกันนะครับ ทีมที่แปดนะครับก็จะเป็นอาเบไลป์ซิกนะครับอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ ทีมที่เก้านะครับก็จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ และก็ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นมอเรเนเซ่นะครับอยู่ในลิก้าโปรตุเกสนะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเสื้อ สิบ ทีมที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ชอบตัวไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะนำเสื้อสวยๆมาให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ